สวัสดีครับผมวันนี้ผมต้นคนอีสานครับ จะพาพี่น้องนะครับ มาแอบดูปลาเนาะ ปลาในสระนะครับผม ก็เป็นสระของพ่อตาเนาะ ไม่รู้จะมีตัวเนาะไปดูเนาะพี่น้อง นี่นะครับ สระพ่อตาเนาะไม่ ไม่ใช่ ปลาเลี้ยงนะครับ เป็นปลาที่ ปล่อยมาตั้งนานแล้วนะครับ ปลาเต็มสระแล้วพี่น้อง ก็ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับ เต็มแล้ว โอ้ ปลาเยอะครับที่นี่ครับ ก็ไม่ได้มาตกเบ็ดตั้งนานนะครับ เพราะว่าพ่อตาใส่มาเยอะนะปลา มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะพี่น้อง มองไกลก็ยังเห็นเลย นี่ครับปลาเนี่ย ปลานิลยักษ์ปลานิลใหญ่ พามาดูสระที่มีปลาเยอะแค่นั้นนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม